สนใจนั่งเรือชมรอบตลาดน้ำอยุธยานะครับผู้ใหญ่ลงเรือด้วยนะครับ นั่งเรือใช้เวลาประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ นะครับ สนใจนั่งเรือชมรอบตลาดน้ำอยุธยานะครับผู้ใหญ่ท่านละ 20 บาทนะครับ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ สนใจนั่งเรือชมรอบตลาดเรือด้วยนะครับ นั่งเรือใช้เวลาประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ สนใจนั่งเรือชมรอบตลาดน้ำอยุธยานะครับผู้ใหญ่ท่านละ 20 บาทนะครับเด็กคนละ 10 บาทนะครับ มีบริการถ่ายรูปให้ฟรีก่อนลงเรือด้วยนะครับ นั่งเรือใช้เวลาประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ สนใจนั่งเรือชมรอบตลาดน้ำอยุธยานะครับผู้ใหญ่ท่านละ 20 บาทนะครับเด็กคนละ 10 บาทนะครับ มีบริการถ่ายรูปให้ฟรีก่อนลงเรือด้วยนะครับ นั่งเรือใช้เวลาประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ สนใจนั่งเรือชมรอบตลาดน้ำอยุธยานะครับผู้ใหญ่นั่งเรือใช้เวลาประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ ชมรอบตลาดน้ำอยุธยานะครับผู้ใหญ่ท่านละ 20 บาทนะครับเด็กคนละ 10 บาทนะครับ มีบริการถ่ายรูปให้ฟรีก่อนลงเรือด้วยนะครับ นั่งเรือใช้เวลาประมาณ 15 นาทีถึง 20 ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ สนใจ 20 บาทนะครับเด็กคนละ 10 บาทนะครับ มีบริการถ่ายรูปให้ฟรีก่อนลงเรือด้วยนะครับ นั่งเรือใช้เวลาประมาณ 10 บาทนะครับเด็กคนละ 10 บาทนะครับ
ไป
นะครับ มีบริการถ่ายรูปให้ฟรีก่อนลงเรือด้วยนะครับ นั่งเรือใช้เวลาประมาณ 15 นาทีถึง 20 นาทีนะครับ สนใจนั่งเรือชมรอบตลาดน้ำอโยธยานะครับ ผู้ใหญ่ท่านละ 20 บาทนะครับ เด็กคนละ 10 บาทนะครับ มีบริการถ่ายรูปให้ฟรีก่อนลงเรือด้วยนะครับ